วันนี้เป็นวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง วันมาฆะ แปลว่าวันเพ็ญเดือนสามนะ ไม่ได้มีความหมายอะไรนะพวกเรานะวันมาฆะแปลว่าวันเพ็ญเดือนสาม เออ บูชาหมายถึงว่าวันเพ็ญเดือนสามในพระพุทธศาสนามันมีเหตุการณ์ ที่สำคัญเกิดขึ้น นะ คือวันที่พระพุทธเจ้าเราเนี่ย พร้อมภิกษุสงฆ์ นะซึ่งเป็นสาวกของพระองค์เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นะ มา เจอกันบังเอิญว่างั้นเถอะ จู่ๆก็มาลงมามามาพร้อมกัน โดยบังเอิญ นะพระองค์ก็เลยถือโอกาสว่าเออเป็นวันดีที่จะ ได้ประกาศจุดยืนว่างั้นเถอะหรือว่าคำสั่งสอนหลักของพระองค์เนี่ย นะท่านท่านบอกว่าสามพระคาถากึ่งว่างี้นะ สามพระคาถากึ่ง นะ คือ เอาง่ายๆว่าพวกเราเนี่ยถ้าเป็นเป็นชาวพุทธนะถ้าศาสนาหรือว่าไอ ชาวต่างชาติถามว่าพุทธศาสนาเราสอนเรื่องอะไรเนี่ยพวกเราจะต้องเอาหลักนี้เราไปตอบได้เลย นะ การไม่ทำบาปทั้งปวง สัพพปาปัสสะการนังปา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 แปลว่าบาปการไม่ทำบาปทั้งปวง คือทั้งปวงเนี่ยทั้งหมดเลยนะพวกเรานะ ทั้งหมดเลยก็คือศีลนั่นแหละ นะทั้งรักษาศีลด้วยทั้งรักษาใจด้วยทั้งรักษากายวาจาแล้วก็ใจด้วย ไม่ทำบาปทั้งปวงอะนะ ใจก็เป็นบาปเหมือนกันนะพวกเรานะคิดเฉยๆก็เป็นมโนกรรมนะ และทุกอย่างกายกรรมวจีกรรมมันจะเกิดได้ก็เพราะมโนกรรมนั่นแหละ นะเนี่ยการไม่ทำบาปทั้งปวงก็มีศีลอย่างเงี้ยพวกเราก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหม เออ รักษาสัตว์รักษาชีวิตซึ่งกันและกันใช่ไหมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ฉ้อไม่โกงไม่คอร์รัปชัน นะก็ทรัพย์สินของผู้อื่นหรือทรัพย์สินของราชการอย่างนี้นะ เออไม่ไปผิดลูกผิดเมียใครผิดลูกผิดเมียด้วยนะพวกเรานะ ไม่ได้หมายถึงว่าผิดสามีภรรยาเฉยๆนะ มีอยู่ มีอยู่สองประเภทเท่านั้นที่จะไม่ผิดนะอันนี้เรื่องศีลข้อสามนะ เออแม้แต่ขอโทษขอโทษนะ หญิงบริการก็ยังผิดศีลข้อสามนะที่เราไปใช้บริการนี่นะ นะไม่ใช่เราหรอกขอโทษขอโทษขอโทษนะเนี่ยเห็นไหมพวกเราคือการรักหนึ่งใจเดียวมีความซื่อสัตย์ต่อกันว่างั้นเถอะ แล้วก็ไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบด้วยนะไม่นินทาว่าร้ายกัน เออ ไม่พูดเลวไหลไร้สาระว่างั้นเถอะ เนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยได้ไงพวกเราคำว่าไม่ทำบาปนะ เออไม่เสพของมึนเมาทั้งหลาย เสพของมึนเมานี่ชีวิตเราด้วยและชีวิตผู้อื่นด้วยนะ เออถ้าได้เมาแล้วก็ สติปกติมันก็น้อยอยู่แล้วยิ่งไปเอาสิ่งที่ทำลายสติก็คือการดื่มของมึนเมาอย่างเงี้ย นะ ท่านบอกว่าผิดศีลข้อนี้ข้ออื่นก็ผิดหมดว่างั้นอ้าวพอเมาเหล้าแล้วก็อ้าวไปเที่ยว พอเมาเหล้าแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งพอเมาเหล้าก็มีก็ นะไปขโมยไปฆ่าอะไรพวกนี้นะพวกเรานะ นะบางคนก็บอกฆ่าเขาตายแล้วเพราะเมาไม่รู้เรื่องว่างั้นดูสิ นะเห็นไหมสุดยอดไหมพวกเรางดงามไหมนี่แหละการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการยังกุศลให้ถึงพร้อมกุศลกรรมบทสิบ อย่างน้อยนะ นี่แหละ ก็ศีลนี่แหละแล้วก็เพิ่มขึ้นไปด้วย นะ การสำรวมกายวาจาแล้วก็เพิ่มไปด้วยใจว่าไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่อาฆาตมาตร้ายว่างั้นเถอะ นะเห็นชอบตามครองธรรมไม่หลงผิด เห็นไหมพวกเรา จบไหมมันงดงามขนาดไหนเพื่อศาสนาเราเนี่ยเอา นะ เอาสุดท้ายก็คือศาสนาอื่นไม่มี ก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใส นะการทำจิตใจให้ ปราศจากกิเลส เรื่องเศร้าหมองอย่างนี้นะ มันงดงามขนาดไหนเอาคือศาสนาอื่นเขาสอนแค่สองอย่าง เขาไม่ทำความชั่วแล้วก็ส่งเสริมนะสนับสนุนให้การอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันอย่างมากนะ แต่ของเรานี่ไม่ให้เบียดเบียนตัวเองด้วย ถ้ามีความโลภโกรธหลงแล้วถ้ามีกิเลสมันเบียดเบียนเราด้วยไงเบียดเบียนตัวเองยังไม่พอเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเบียดเบียนทรัพย์สินผู้อื่นด้วยอย่างนี้นะพวกเรา อันนี้คือสามพระคาถาอีกกึ่งหนึ่งคืออะไร อนุปวาโด การไม่กล่าวร้ายการไม่ล้างผลาญ นะ รู้จักประมาณในการบริโภคยินดีในยินดีในที่สงัดเห็นไหมพวกเรา คือพูดตั้งแต่ฆราวาสญาติโยมจนถึงครับจนถึงนักบวชหรือว่าบรรพชิต นะยินดีที่สงัดอย่างเงี้ยนะนะเนี่ย มันเงียบสงัดไหมพวกเราถึงจะยื้อยกอยู่เยอะขนาดไหนถ้าพวกเรารู้นะรู้สำรวมกายวาจาเราเนี่ยมันก็เป็นศีลแล้วก็สงัดด้วยอย่างนี้นะ อันนี้คือพระองค์ทรงแสดงจุดยืนให้ภิกษุทั้งหลายไปพูดประกาศศาสนาให้พูดแค่นี้ว่างั้นเถอะ สามพระคาถาขึงมันก็ครอบไปหมดไหมใช่ไหม มันครอบคลุมไปหมดเลยนะครอบคลุมไปหมดเลย จบมีแค่นี้แหละในโลกมันจะมีอะไรอยากนอกเหนือจากไม่ทำบาปแล้วทำความดี คือไม่ทำความชั่วว่างั้นเถอะแล้วก็ทำความดีแล้วก็ละ ซึ่งกิเลสซึ่งมันมีในตัวซึ่งไม่ได้เบียดเบียนใครนะ ให้ผ่องใสคือมันถ้าจิตใจเราไม่ ละกิเลสแล้วมันก็จะมีความสุขไงพวกเรา อันนี้คือจาตุรงคสันนิบาตคืนนี้คือหมวดหนึ่งวันนั้นเป็นวันอุโบสถ เออและภิกษุที่มาเข้าร่วม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปนี่ล้วนเป็นพระอรหันต์หมดเลย ล้วนเป็นพระอรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้อุปสมบทให้ด้วยอย่างนี้นะ มันอัศจรรย์ตรงนั้นว่า คือ ภิกษุในพุทธศาสนาตอนต้นๆก็มีพระพุทธเจ้าบวชให้ก็ได้ก็เอหิภิกขุอุปสัมปทา ไม่ได้เข้าบวชเหมือนพวกเรานะ ใครมีศรัทธา บางทีก็ได้สำเร็จก่อนที่จะบวช บางทีก็มีเกิดศรัทธา ขอบวช ปลงผมโกนหนวด มาในน้ำห่มผ้าย้อมฝาดแบบนี้นะมานั่งคุกเข่า เออพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวได้แล้วเธอจงประพฤติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดอันนี้หมายถึงว่าใครที่ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ ถ้าใครสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็พระองค์ทรงตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมมันเรากล่าวได้แล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ทำไมไม่บอกจนทำทำถึงที่สุดแห่งทุกข์ทุกข์อ่ะ เพราะว่า พระอรหันต์ท่านไม่มีทุกข์แล้วอย่างนี้นะ เออ แล้ววันนั้นเป็นวันมาฆะวันมาฆะคือวันเพ็ญไง เออวันเพ็ญเดือนสามแปลว่าวาฆะเฉยนะ เออวันเป็นวันเพ็ญว่างั้น อันนี้คือวันนี้วันสำคัญ นะถ้าพวกเรา นะ ให้ความสำคัญนะมันก็เหมือนกับการเตือนเตือนสติ บางทีก็ ก็ไม่ค่อยได้ยินว่างั้นเถอะไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ก็ได้ยินทางทางสื่อใช่ไหม เออทางสื่อยังดีนะที่เขายังพูดหลักพูดอะไรอยู่แต่เขาพูดน้อยน้อย นะพูดสำคัญเนี่ยนะมันก็พูดน้อย เนี่ยทีนี้ถ้าพวกเราเข้าใจอย่างนี้นะอันไหนที่มันขัดต่อสิ่งที่ว่าเนี่ยนะอันนั้นอย่าไปทำเอออันไหนที่มันขัดไม่ใช่คำสอนพระเจ้าเนี่ยอย่าทำเลยว่างั้นเถอะมันไม่ใช่ทางที่ดี นะแค่นั้นง่ายๆเองนะพวกเรานะอาตมาว่าคำสอนพระเจ้าเป็นเครื่องสแกนก็บอกแล้วไง เครื่องสแกน เนี่ยเอาเครื่องเอาธรรมะของพระเจ้าเนี่ยไป เทียบดูกับการปฏิบัติของเรามันตรงไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่ตรงแสดงว่าเราผิดแล้วผิดก็ไม่ใช่ผิดโดยที่เราไม่รู้นะนะผิดด้วยความเดือดร้อนความไม่สบายใจความเดือดร้อนเดี๋ยวนั้นเลยเนี่ยนะ นะ เออวันนี้ก็ เป็นวันอุโบสถพระภิกษุก็จะได้ลงอุโบสถด้วยตอนเย็นก็มีการ เวียนเทียนก็เรียกว่าอามิสบูชานะเรียกว่ามาฆบูชาก็หมายถึงว่า วันเพ็ญเดือนสามเรามาระลึกถึงวันเนี้ยวันจาตุรงคสันนิบาตเนี่ย แล้วก็บูชาด้วยสองอย่างอามิสบูชาคือบูชาด้วย เครื่องย้อมเครื่องหอมนะข้าวของต่างๆอย่างเงี้ยก็เรียกว่าบูชาด้วยอามิสแล้วอีกอย่างนึงคือปฏิปฏิบูชา การปฏิบัติบูชา ไม่ได้หมายถึงนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเดียวนะเนี่ยที่พูดไปนี่นะ เอาไปปฏิบัติที่บ้านที่หรือที่ไหนก็ได้ เออไม่ทำบาปว่างั้นเถอะ ไม่กล่าวร้ายไม่ล้างผลาญ รู้จักบริโภคยินดีในที่สงัด นะแล้วก็มีศีลนะเป็นรากฐานเป็นศีลเป็น เป็นรากแก้วของพระศาสนาเลยนะ เรื่องศีลเนี่ยนะ พระท่านเริ่มจากศีลก่อนเลยศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีศีลยากในการที่จะประพฤติปฏิบัติในเมื่อคนไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะคือไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปแล้วคุณจะไปทำอะไรได้นะอันนี้มันเป็นเบื้องต้นนะเป็นการถากถางเป็นการเตรียมที่การมีศีลเนี่ยนะเป็นการเตรียมที่เตรียมทางที่จะปลูกการปลูกก็คือการทำสมาธิ นะ พืชผลต่างๆก็เป็นพืชผลที่มันออกมาออกดอกนะก็เรียกว่าเป็นปัญญาอย่างนี้นะ นะ